ใหม่ของชีวิต ครั้งแรกกับกล้อง Telephoto Portrait จาก oppo Reno สิบ Series ห้า จี Portrait สวยเป็นธรรมชาติ ใกล้กว่า โดดเด่นกว่า ให้เราเข้าใกล้กันได้ทุกโมเมนต์ ใกล้กันได้ทุกที่ทุกเวลา ใหม่ oppo Reno สิบ Series ห้า จี The Portrait Expert
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Sumet IT นะครับผม วันนี้ผมมีมือถือจากแบรนด์ oppo มานำเสนอนะครับผมนี่ก็คือ oppo Reno สิบ นะครับผม เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะ Reno สิบ ห้า จี นะครับผมมีการออกแบบดีไซน์สวยหรูแล้วก็คุณภาพจัดเต็มมากนะครับผมมีกล้องหลักความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องหน้าเซลฟี่มีความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลแล้วครับผม แล้วก็ยังมี เอ ไอ ในการช่วยในการประมวลผลภาพต่างๆนะครับผม แล้วก็ยังมีเลนส์ ultrawide แล้วก็เลนส์ชัดลึกนะครับผม ซึ่งใน rate ราคานี้ในแบรนด์อื่นๆเขาก็จะตัดออกหมดแล้วนะครับผม ทั้งเลนส์ ultrawide เลนส์ซูมหรือว่าเลนส์อะไรต่างๆเนาะ แล้วก็ยังมีโหมดถ่ายภาพกลางคืนด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงถึง โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับผม ส่วนการออกแบบออกแบบมาอย่างสวยหรูมากนะครับผม ซึ่งหน้าจอเป็นจอโค้งแบบ สาม ดี นะครับผม ซึ่งสวยมากเลยนะครับผมทุกคน แล้วก็มาพร้อมกับดีไซน์เพียวบางแล้วครับผม หนาเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็น้ำหนักมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็หน้าจอมี refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับผม เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แบบ สาม ดี นะครับผม ส่วนหน้าจอมีความกว้างอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับผม แล้วก็หน้าจอมีความละเอียดสีถึง หนึ่งพัน ล้านสีนะครับผม แล้วก็ยังมีการรองรับชาร์จไวสูงถึง หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับผม เขาเคลมมาว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ นาทีนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็เขามีการเคลมมาว่าแบตเตอรี่สามารถทนทานได้นานขึ้นถึง สี่ ปีเลยนะครับผม สี่ ปีนี้ผมว่าตัวเครื่องน่าจะพังไปก่อนแบตนะ แล้วก็มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ หก นาโนเมตรนะครับผม เป็นชิปเซ็ตที่แรงมากๆเลยนะทุกคนเนาะ รองรับ ห้า จี ด้วยนะครับผมนะ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็มีระบบขยาย RAM ได้เพิ่มอีก แปด รวมเป็น สิบหก นะครับผม แล้วก็เสียงลำโพงรองรับเป็นลำโพงสเตอริโอคู่นะ ซึ่งบางแบรนด์เขาก็ตัดออกแล้วนะครับ เพราะราคาก็ถูกแล้วก็ดีไซน์ก็สวย สเปคดีด้วยเนาะทุกคน อ่า วันนี้ก็เอาเพียงแค่นี้กันก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ถ้ามีคลิปหรือว่ามีมือถือหรือว่ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ และที่น่าสนใจผมก็จะจะมานำเสนอให้กับทุกคนได้รับชมกันนะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ